ใช่
แล้วไหนตังค์อะ ไหนตังค์ให้คุณแม่จ่ายไม่มี
ไม่มีลูกไม่มี ไม่มีตังค์
แม่
จ้า
แม่ไปจ่ายตังค์
ไม่มีเบี้ย
ไม่มีเงินไปเลยแม่เคาน์เตอร์เลยไปเร็ว
ไม่มีเงิน
แม่เดินไปจ่ายตังค์ก่อน
ไม่มีเงินค่ะ
แม่บอกไม่มีเงิน
ขอฟรีขอฟรี
แม่จะขายขำแบบนี้ไม่ได้นะแม่ในร้านนะอายคน วันนี้นะครับก็ไม่ได้มาหาดใหญ่สงขลาในรอบ3ปีเพราะตั้งแต่มาคราวก่อนที่เป็นคลิปแต่งหน้าให้คุณแม่นะครับก็หายไปเลยตั้งแต่โควิดมาแล้วคราวนี้มีโอกาสได้พาแม่มาแบบแต่งหน้าให้แม่อีกแล้วแล้วก็ทำผมให้แม่ด้วยแต่รอบนี้เปรี้ยวกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าเดี๋ยวมาดูกันนะ finish look ของคุณแม่คุณแม่เลือกชุดใส่เองเนาะพร้อมยังนี่ โอ้โหคุณแม่เนี่ยมาดูซิดูซิดูกล้องฝั่งนี้สิ หันดูผมฝั่งนี้นะโอ้โห นี่มาอารีนาแกรนเด้ชัดๆสวยมากดูสิ เขาแต่งหน้าสวยมากเนาะ
ช่วยนะลูกนะ
ไปเดี๋ยวพาไปเดินถ่ายรูป
ช่วยมาเลย
เดี๋ยวจะให้ดู finish look คุณแม่นะว่าการแต่งตัวแล้วก็แต่งหน้าทำผมเนี่ยเปรี้ยวขนาดไหนเพื่อนๆอ่ะได้คุณแม่เดิน วันนี้นะครับตามสัญญาก็ครบรอบ3ปีพอดีน้ำหอม Victoria's Secret ของคุณแม่หมดแล้ว แล้วก็แป้งพับ L'Oreal ก็คือเหลือแค่กระปุกฝาหายแล้วพับก็คือพังยับเยินหมด ก็ต้องพาคุณแม่มาซื้อใหม่ เรากลับมาที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ครั้งหนึ่งเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่เนาะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเพราะหิวมากวันนี้คือนั่งแต่งหน้าทำผมคุณแม่ทั้งวันนะคุณแม่หันผมมาดูสวยๆหน่อยโชว์ผมหน่อยเนี่ย นั่งแต่งหน้าทำผมทั้งวันเลยแล้วก็ต้องกินข้าวก่อนแล้วเพราะหิวแล้วเดี๋ยวก็จะพาไป ดูน้ำหอมเนาะกับแป้งพับ ไป แล้วตอนนี้เราก็ได้เวลามื้อเย็นนะครับคุณแม่บอกว่าอยากรับประทานปิ้งย่างก็เลยมาโอเคเลือกร้านปิ้งย่างเกาหลีคุณแม่ก็ถามว่าหามีกุ้งไหมโอ๊ยไม่มีกุ้งก็เลยแบบ เอ๊ะไม่มีในเมนูอ่ะไม่รู้มันมีหรือเปล่าแต่ไม่ได้สั่งแต่ว่าสั่งแค่เส้นหมูแล้วกัน ก็ต้องเติมพลังงานก่อนนะต้องก่อนที่จะไปตามหาเป้าหมายก็คือน้ำหอมกับแป้งอย่างที่บอกแป้งพับตัวนั้นเนาะ แต่ต้องเติมอาหารให้ท้องก่อนนะเติมพลังงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนนี้นะครับกินปิ้งย่างเสร็จคุณแม่ก็อิ่มมากๆคุณลูกก็อิ่มมากๆตามที่บอกว่าภารกิจของเราคือไปตามหาน้ำหอม Victoria's Secret แล้วก็แป้ง L'Oreal ของแม่ที่คุณแม่ ใช้มานาน3 ปีแล้วนะครับซึ่งติดใจมากแต่ต้องไปหาดูว่าจะยังมีรุ่นนั้นอยู่หรือเปล่านะ ไปเดินไปดูกัน เราเจอแล้วนะครับตอนนี้ร้าน Victoria's Secret แต่ว่าคุณแม่นั้นไม่ได้เอา ขวดน้ำหอมเก่ามาเพราะเก็บไว้ที่โรงแรมเมื่อกี้ลืมหยิบมาเนาะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องไปลองใหม่ในร้านเนาะ มาคุณแม่ ที่เป็น perfume ตรงนี้เลยรู้สึกว่าตรงนี้ นี่ไง ให้คุณแม่ดูก่อนเดี๋ยวเราจะให้คุณแม่เดินเลือกไปก่อนเพราะว่าคุณแม่ นั้นจำได้แค่ฝาสีทองแต่ว่าคุณแม่ไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรเนาะคุณแม่ต้องลองกลิ่นใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอเค คุณแม่แบบแน่ใจว่ากลิ่นจำกลิ่นได้หรือคุณแม่ทำไมได้เร็วจังเลย ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์
ฮะ
ใช่
แล้วไหนตังอะ ฮะ ไหนตังให้คุณแม่จ่ายไม่มี
ไม่มีลูกไม่มี ไม่มีตังค์เอาฟรีได้ไหม
ให้คุณแม่ไปจ่าย อ้าวคุณแม่ขอฟรีร้านซะแล้วตายแล้วไปดีกว่าเดี๋ยวขอตัวก่อนนะ
โอ๊ยไม่ได้
แม่
จ้า
แม่ไปจ่ายตังค์
ไม่มีเบี้ย
ไม่มีเงินไปเลยแม่เคาน์เตอร์เลยไปเร็ว
ไม่มีเงิน
แม่เดินไปจ่ายตังค์ก่อน
ไม่มีเงินค่ะ
คุณแม่บอกไม่มีเงิน
ขอฟรีขอฟรี
แม่จะขายขำแบบนี้ไม่ได้นะแม่ในร้านนะอายคนสรุปว่าเป็นหน้าที่ของคุณลูกเหมือนเดิมที่จะต้องมาจ่ายแต่รอบนี้เรามาแบบ2 แถม 1เนาะ ก็คือเราใช้ขวดหนึ่งคุณแม่2 ขวดก็ใช้ไปเลย10 ปีนะ2 ขวดนะอีก10 ปีจะมาซื้อใหม่มาจ่ายเงินก่อนนะคุณแม่ไหนโชว์ซิได้มาแล้ว เอาไหน
นี่ค่ะนี่
สรุปได้มา3 ขวด2 แถม 1เนาะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่เล่นมุกในร้านคุณแม่บอกไม่จ่ายตังค์ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปดู
ลูกมาลูกก็ต้องจ่ายเนาะไม่ใช่แม่จ่ายเนาะ
เดี๋ยวจะไปดูแป้งในร้านกันว่าของ L'Oreal แป้งตัวนั้นยังมีอยู่ไหมนะเพราะไม่ได้เอาตลับมาเราก็จะไม่รู้ว่า ยังมีอยู่หรือเปล่าในรุ่นนั้นนะเพราะมันผ่านมา3 ปีแล้ว ไปเดี๋ยวไปดูกัน ในที่สุดก็ได้แป้ง L'Oreal เนาะที่เราตามหากันกับคุณแม่ก็คือเนี่ยคุณแม่โชว์ในกล้องหน่อยสินี่ น่าจะเป็นโทนสีนี้เพราะตลับเก่าเป็นสีแดงนะแต่เราไม่รู้ว่ามันรุ่นเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าดูสีแล้วเป็นสีโทนแดงๆเนาะ คุณแม่ก็จะชอบมันจะเข้ากับสีผิวก็โอเคได้ไปแล้วภารกิจสำหรับวันนี้สำหรับแป้ง Victoria's Secret ทุกอย่างได้ครบหมดแล้วเนาะคุณแม่เนาะวันนี้พอหรือยัง
พอเลยค่ะ
พอแล้วเนาะพอใจแล้วนะโอเค
จ้า
ไปเดี๋ยวไปเดินเล่นต่อ
ขอบคุณลูกด้วยนะขอบคุณลูกแม่ด้วยน่ารักมากเลย่จ้า
ได้เลยคุณแม โอเคไปเดินเล่นต่อ